ไม่นะลุงแตกอีกแล้ว
ยัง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 ไม่ได้เข้าบ้านเลยรีบไปไหน
All right, we're here. Take a look at the equipment and prepare accordingly before starting the investigation. There have been new reports of a cursed object nearby. This must be the reason a ghost was summoned here. Please take a look. You may be able to use it to your advantage.
กระดูกอยู่ในห้องน้ำครับ กระดูกบอลก็เด้งในห้องน้ำเหมือนกัน อี เอ็ม เอฟ ห้าครับ
โอเค
เด้งขีดแดงนะหน้าหน้าน่าจะห้าเพราะว่าเด้ง
กระจกอยู่ตรงต้นไม้นะพลอย
ต้องเด้งเลยห้าไปลุง
เด้ง ใช่ใช่ใช่เด้งเด้งเด้งไปเกือบแม็กเลยอะ
โอเค ถ้ามันขึ้นขีดแดงที่เป็นขีดแดงยาวๆก็ชัวร์แล้ว
โอเคผีอยู่ในส้วม เดี๋ยวรออุณหภูมิลงก่อนนะลงป่าวะ อะอ๋อเดี๋ยวปิด แต่อุณหภูมิไม่ลงไง อืมสาม หรือมันอยู่หน้าห้องน้ำ
อุณหภูมิบอกเลยว่าเชื่อยาก
ไม่ไม่แต่ถ้าผีอยู่มันจะค่อยๆลงใช่ไหม
ใช่ แต่เมื่อกี้ก็เจอฮันตู่ปะวะพลอย ที่อุณหภูมิไม่ฟรีดอะ
สิบสองข้างนอก
เอ๊ะอันนั้นหรือมิมิก
ไม่มีไม่มี
อ่าเมื่อกี้เป็น mimic เหรอ
ใช่เมื่อกี้ไปทัน
ไม่ลงไงหรือว่ามันลงช้าวะ ไม่สิในห้องน้ำมันมีบอลปะปกติอะ
ลุงหนักบ่าปะ
แต่ไฟกระพริบข้างนอกนะ
ไม่ไม่ปกติในห้องน้ำมันมีลูกบอลปะ
ไม่รู้เพราะไม่ได้เข้าอ่ะ
เบียร์เบียร์จำได้ปะ
ไฟขึ้นเก้าเก้าจากอะไรอ่ะ
หลอกเบียร์หลอกเบียร์อยู่ตรงเต็นท์
เดี๋ยวนะถ้าเบียร์ถามผมมัน
ออกไปยังหายไปยัง
อะไรนะลุง
เออ
เนี่ยมันหลอกตรงเนี้ย
ไม่ใช่ดิลูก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 วอลเล่มันไม่ควรอยู่ในห้องน้ำดิมันน่าจะกลิ้งตามผมเข้ามา แปลว่าผีอยู่ข้างนอก เมื่อกี้เบียร์โดนผีหลอกตรงไหนอะ
ตรงเต็นท์ เต็นท์เต็นท์เต็นท์สามเต็นท์อะเออน่ะตรงพลอยอะ
เต็นท์ เต็นท์อุณหภูมิกำลังลงเหลือเก้าองศา อ้าวขึ้นมาเป็นสิบเอ็ดเลยฮะ
อะไรคือ get ghost to blow out the firelight
ให้ปลาผีเป่า
อ๋อเป่าเทียน
เป่าเป่าไฟเป่าเทียนมั้ง อืม
ทำไมตัวลุงกระตุกอีกแล้วเนี่ย
เออเน็ตน่าจะ
เน็ตลุงอีกแล้วเหรอ
น่าจะใช่มั้ง
ตรงลงอุณหภูมิลดปะ
ไม่ลดครับ ขึ้นอย่างเดียวเลย เสียงอะไรวะ
พลอยถ่ายกระจกไปยัง
ถ่ายหมดแล้วครับ
เทียนแม่งน่ารักที่พัง
เมื่อกี้เสียงอะไรดังตึ้งวะ ไม่เห็นมีเบสดังเลยฮะ ผีหลอกใครอะ
หล่อเบียร์อีกแล้ว
ไหนอะเบียร์ถือกล้องไว้เลยไหม รอถ่ายรูปผีอะ ไม่มี quest นะแต่ว่าถ่ายแล้วได้เงินไง
อ่าฮะ
อันนี้คือเงาผีเหรอ
ใช่ลุงถ่ายไปแล้วเมื่อกี้แต่ว่า
ไม่ได้ถ่ายไม่ได้ถ่ายผมกดไอ้นี่ อี เอ็ม เอส
อ๋อ
ผมไม่มีกล้องไม่ได้ถือกล้องมา
เออหลอกกราฟสิบนะ
หลอกตามสิบเหรอแต่หาจุดที่ผีหลอกไม่เจอฮะ อี เอ็ม เอส มันไม่ยอมดัง
ทำไมเบียร์โดนหลอกสองทีแต่ว่าสติเบียร์ไม่ค่อยลดเลยวะ
มันหลอกเบียร์จริงป่าวะแต่มันว้าไปหาเบียร์น่าจะหลอกเบียร์นะ
ใช่
ตอนนี้ผีอยู่ไหนยังไม่รู้เลยเนี่ยรู้เดียวคือมี อี เอ็ม เอส ห้าอย่างเดียว ตรงโต๊ะกินข้าวอุณหภูมิไม่ค่อยลงแฮะ แปดแล้ว
รอยนิ้วมืออยู่โซนทำอาหาร
อ้าว อะไรวะนะอ้าวมีรอยนิ้วมือด้วย
ถ่ายรูปถ่ายรูป
มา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 
โหเบียร์สติโดนล่าได้แล้วเนี่ยเบียร์กับลุงอ่ะ
อ่ะผีตัดไฟ
บวกอะ เบียร์มาถ่ายเองเลยแล้วกัน อ่ะกล้องอยู่เนี่ย
อี เอส สอง
เบียร์กล้อง
แป๊บนึง
อันนี้ผีเป่าเป่าไฟเหรอ
ไม่แน่ใจ
ผีดีกีตาร์
ทำไมรู้สึกเหมือนมันเดินตามไม่ดิเดินกว้าง
ปัญหาคือเบียร์โดนผีหลอกคนเดียวทำไมผมไม่โดนอ่ะ เออ แต่มันไม่มีแก๊ง
ผีเป่าเทียนยังอะพลอย
แบนชีแล้วนะ
เปล่าแล้ว
ห้องน้ำเหรอ
เป่าที่ไหนอ่ะ
ห้องน้ำ
เออห้องน้ำ อ่ะหรือจริงๆมันอยู่ในห้องน้ำวะ หรือมันมีสองสองคนไม่ได้ดิมีรอยนิ้วมือ วายแต่ห้องน้ำอุณหภูมิไม่ลดเลยฮะ ผี
ลุงลองวัดที่เนี่ยเต็นท์อาหารหน่อย
เต็นท์อาหารค่อยๆลงครับ กำลังลงเหลือสิบแล้ว สิบค้างเลยฮะไม่ยอมลง
ปิดไฟดิเบียร์
แป๊บนึง
แต่ถ้าเป็นถ้าจะเช็คโกเลียวนี่ต้องอันนี้ปะเราต้องออกไปกันทั้งหมดปะเพราะว่าดอทมันจะมองยากปิดไฟใช่ไหม อ่ะ หรือพลอยหมายถึงให้ปิดห้องน้ำปะ
เอ้ย มีคนโยนของหน้าบ้านอ่ะ
อ่ะเออใช่ใช่นะพี่
ใช่ใช่ใช่เขาก็เห็น
ผีเตะนี่นี่
ถ่ายรูปเร็วถ่ายรูป
เมื่อกี้มันเตะอะไรวะหนังสือเหรอ
อยู่ไหนเบียร์
กล้องอยู่กับลุงเอ้ยอยู่อยู่บนรถ
อีเม ไม่ อีเมห้า เด้งขีดแดง
ถ่ายรูปเร็ว อี เอฟ ห้า
ทันปะวะ
เราขาดสองช้อยเลยนะไม่ทัน
ไม่ทันนะพลอยมันหายก่อน อ่ะเราขาดช้อยเดียวนี่เรามี fingerprint แล้วนี่ที่เบียร์บอกอ่ะ
เออเออใช่ใช่ใช่
อืมแบบนี้จะต้องเอาหนังสือมาวางหน้าบ้านเล่มหนึ่งปะ
สรุปมันอยู่ไหนเนี่ย
ไม่รู้เดินไปเรื่อยเลยผีอ่ะ
เบียร์เขย่าแท่งยังไง
คลิกขวา
ที่ขวาครับ
เขย่าเขย่ามันเมื่อคืนนะพลอย
สัตว์
ทำไมไฟกระพริบตรงเบียร์วะ อันนี้อีเมลน่าจะห้าชัวร์ละเหลือ choice อื่น
เออมีควันออกปากตรงเต็นท์เต็นท์ทำอาหารนะ
อันนี้ผีล่า
ล่าล่า
ล่าจริงวะออกอันนี้ออกข้างหลังผมเลย ไม่ทันวะตายตาย
ทูบอ่ะ
แหละ ไม่ได้ถือมาเลย
เอามึงไม่ได้ถือทูบเหรอ
เออ
ไม่นะออกมาไม่ทัน
อุ้ยเนาะ น้องมือไม่สวยเลยน้องมือเป็นแผลหมดแล้วอะ
เฮ้ยมันฟีดกว้างมากเลยอ่ะมันควันออกปากกว้างมากเลยอ่ะ
มันไม่ได้เกิดที่เต็นท์ข้าวหรอ
เมื่อกี้ เกิดครับเกิดที่เต็นท์ข้าวเกิดข้างหน้าเต็นท์ เกิดเกิดข้างหน้าข้างหน้าเต็นท์ตรงกระติกน้ำสีแดงอ่ะ
อ่า เบียร์
อ๋อ
เอาดอทอะหันเข้าไปทาง ผนัง ให้ดอท หันเข้าผนัง
เป็นผีมองไม่เห็น
ใช่ใช่ แล้วก็ไม่ต้องจุดจุดนี้แล้วนะไม่ต้องจุดกองไฟแล้วนะความมองไม่เห็น
อือฮึ
ผีดับเทียนปะหรือเทียนมันดับเองวะ
ไม่แน่ใจเลยอะ เฮ้ยทำไม เดี๋ยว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 
มัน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 กว้างมากเลยเบียร์อุณหภูมิมันต่ำกว้างมากเลย
ใช่
พอถึงอยากให้เช็คอุณหภูมิในห้องเอ้ยในโซนทำอาหารอะว่ามันลดบ้างยัง
ผมไปนั่งอยู่นานแล้วนะไม่แทบแทบไม่ลงเลยพลอยดูคือสิบครั้งแบบนานมากเลย ตอนนี้ผมนั่ง
ถ้าสิบควันออกปากไม่ได้นะมันต้องห้าลงไปใช่ป่ะเบียร์
ผีล่าเบียร์ผีล่าผีล่าเกิดตรงต้นไม้แทนนะ
อุ้ยเดินเร็วมากเลยตรงต้นไม้อ่ะ
ผีไม่หลงเลยเดินตามเบียร์ไปแล้วอะ
ใช่
พอพอเห็นปะ
ผีไม่ผีไม่ตันเลย
ผีไม่ตันเลย
นึกว่า
เขาว่า เขาว่าสปิริตว่ะ
ไม่มีอะดิสปิริตอะมันมีอีเมห้ากับ
ไม่มีสปิริตเบียร์
เออ
ไปเรื่อยแล้ว
ไม่เปลี่ยนร่างได้ปะหรือว่าผมเป็นผีมองไม่เห็นปะ
พี่เห็นเป็นน้องอ่ะเป็นลูกอ่ะ
ได้มีใครลองคุย spirit box บ้างยังอ่ะ
ยังเลย
เขาลองคุยตรงห้องน้ำแล้วอะ
ฮะยังเหลือ choice spirit box อีกเหรอ
อ่าเขาขอเลิกกินนะ ถ้าเบียร์บอกว่ามันบูตตอนเริ่มต้นที่ต้นไม้อาจจะเป็นเพราะมันไกลเบียร์มันก็เลย
อ๋อ
วิ่งใส่แล้วไปช้าลงตรงใกล้เบียร์แล้ว
อ๋อเออก็เป็นไปได้
แต่พลอยจำได้
เป็นไปได้
อ่า
มันคือแม่งไม่สตันทูบเนี่ยแหละ
อืมอืมอืมผมเอาโคเรียวแล้วกัน
โอเรียวยากสุดเพราะว่าฟองเองก็ไม่เห็น DOTS เหมือนกัน
ใช่ใช่ มันดูยาก DOTS ตอนเนี้ยแล้วก็ที่สำคัญคือ DOTS มันอันเล็กแต่พลอยอาจจะดูยากหน่อย
แล้วก็ ghost writing เพราะว่าเขาเขาเพราะว่าเขาอยู่เต็นท์นั้นแหละเพราะว่า fingerprint ก็ไปจับตรงนั้น
แค่เกิดสร้างใช่ไหม
เบียร์กินแล้วกัน
โอเคไป
ยากจัง
อืม
เออยากไม่เป็นไรหรอกแค่พลอยถูกก็น่าจะได้เวลบ้างละ
ตอนนี้เหมือนเล่นลิงแล้วพลอยกับลุงไปตีเอลโดราโดอยู่หาแต้ม
ไมลิ่ง มีต้องมี
อ๋อโอเค
ต้องมี ghost writing
ก็ได้ต้องมีกดไปติ้งผีไม่เขียน
โอ้โห แล้ว กูจะวางหนังสือตรงไหนดีอะในเมื่อมึงเกิดไปทั่วเลยอะ
มันเกิดไม่เป็นที่เลย
เออเกิดไม่เป็นที่
อืมแล้วไม่มีออบด้วยก็เลยไม่รู้อยู่